คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรากแก้วซึ่งจะมีการลองเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมกับการถ่ายภาพนิ่ง แอะ ซึ่งเท่าที่เห็นอืมก็เรียกว่าเป็นการถ่ายภาพนิ่งอืมที่ดูไม่มีใครนิ่งเลยอะค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะการถ่ายภาพแต่ละเซตในวันนี้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว อืมจะไม่เร็วได้ยังไงล่ะคะในเมื่อเล่นโพสหนึ่งนาทีสิบท่าขนาดเนี้ย เอ๊ะ ก้าวคะ อันนี้คือจะรีบไปธุระต่อหรือยังไงคะคุณเนาะอ๋อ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 ง
อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ
คุณผู้ชมคะ ในขณะที่ก้าวโพสท่าถ่ายภาพนิ่งได้อย่างรวดเร็วปานจรวด ฟากฟังของหลุยส์สกอตก็กำลังสร้างความเสมอภาคกับเพื่อนร่วมงานด้วยการทางขาถ่ายรูปตลอดเวลา
หน้าธรรมชาติยากมากไงเพราะมันเกร็งอยู่เนี่ย
โถพ่อคุณ